เมื่อนั้นจอมกษัตริย์โสดฉัตรโมรีลูกลอดาราหนังหรือทีวีว่าโก้ออกมาไก่บ่เครื่องขนเท่านั้น ภายหลังมีการฟ้อนในว่างเอาแหวนเสียงถ้าไปเป็นเนื้อคู่ให้สวมแหวนใดพอดีพอดีว่าซั่นพุ่นว่า
ชัดโมเลีย เลือกทั้งใดก็บ่ได้ จนใจแด่ ปากบ่ออก แล้วจึงบอกหมู่เจ้าเสนาน้อยแม่สู่คน นี่เด้อเจ้า เอาเสนาทั้งหลายเอ้ย
เอาดู กันหน่อยเอาพวกเราทั้งหลายเอ้ยเร็วๆจัดการเร็ว
คอยเอง
แล้วก็ได้กลับมา
คอยนั่นน่ะได้เลือกหลายคนแล้วก็บ่สมใจคอยมีแหวนธรรมลงอยู่อันหนึ่งบัดนี้นะแม่คอยที่เสียงแหวนอันนี้ถ้าหากว่าผู้ใดที่สวมได้แล้วคนนั้นจะต้องเป็นเนื้อคู่ของคอยแมนบ่ล่ะ
ๆเอาเขาน้อยเองเขาน้อยสิได้เขาน้อยก็สิได้เอ้ยเขาน้อยก็สิได้คือกันเอ้ย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ก็สิเอาก็ได้สิเป็นเมียเจ้า
มึงอย่ามึงอย่าไปมึงอย่ามาเหยียบตีนกู
พอเมื่อเท้าว่าแล้วเลยเสียงอธิษฐานก่อน ขอเทพาลักจงระวังเด้อเอาไว้ ส่วนว่ากุมารเท้าแนวใดเลยจัดแจงเท้าบ่ลอโยซาแล้ววันนี้ที่คอยทำ เท้าว่าแล้วเลยย่อยกเอาแหวนย้อนลงไปแม่นบ่อนานแล้ววันนี้ โอ
โอ้ตาย้อ้าว
หมอก
แหวนเปียเลยหายเข้าไป
คอยโยนแหวนไปให้บ่าวไปเสนาแหวนก็คอยนั้นน่ะลอยลิ้วหายลับไปกับตาเลยบ่เห็น
หายบ่มีภายใดเลยเอ๊ะ
เอ๊ะไปทางไหน
เอาแต่จังสั้นเป็นอันว่าพระองค์เจ้ายังบ่ทันมีเนื้อคู่ละมั้งเหรอ
สงสัยอยู่นี่นะหมอก
เอาเสนาทั้งหลายเอ้ยถ้าผู้ใด
เล ย
ไปตามแหวนกลับมาได้หรือว่าสวมอยู่กับมือผู้ใดแล้วให้เอานางนั้นมาเป็นนางลูกนางเมียของพระองค์เจ้าเฮ้ย
ไปไปไปก็ไม่รับรอง
ตัดสั่งใส่
ไป
เสนาน้อยใหญ่ไปซะเด้อเจ้าอย่าลอยโยตาระวังนี้ให้คอยไป
กูก็ไป
ถ้าแม่นไปพบว่าเอาแหวนน้อยอ่อนขั้นผู้ใดที่โยซอนแหวนนั้นหักโยนำแล้วยาซาให้เฝ้ายางตามทางพากันไปแม่นยานานเดวันนี้ เอาเสนาทั้งหลายจงพากันไปตาม
เสนาเฝ้ามาตามทางโดยด่วนส่วนกันยายและข้าวนี้ต่อไป
หากว่าแหวนอยู่น้ำผู้ใดแล้วเจ้าจงนำคนนั้นมาหาคอย
ถ้าไปหาแหวนใด ปรากฏว่าอยู่มือไผนำเข้ามาในวังเป็นมเหสีพอเมืองจนได้
พอมาตัดสั่งแล้วฝ้าวยางตามทางเขาสิลีลาวัดคอยไปมีตาโอตามหาเจ้าเสน่หาสากลเอาบ่ลาสละนอโยซาวันนี้คอยไปเขาป่าไม่ในป่าไผ่หนาจงพากันลัดคอยไปมีตาจะมองดูไม่ในดงกลางป่าเขาก็เลยบอกว่าวันนี้อย่างทางก่อนนะเจ้า